สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ ก็มาเจอกับแอดกันอีกแล้วนะครับแม่แอดต้องบอกก่อนเลยนะครับ ทุกคนว่าตอนนี้กระแสของ The White Lotus นะครับกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากมายเลยนะฮะโอ้โหแอดเข้าไปดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นใน TikTok นะฮะใน X หรือว่าบน Facebook เองเนี่ยก็มีคนทำคอนเทนต์เรื่อง The White Lotus กันเยอะเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าล่าสุดนะครับทางด้าน The White Lotus เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะฮะก็มีการเขาเรียกว่าปล่อยของออกมาเพิ่มเติมนะครับแม่แอดก็บอกเลยว่าตื่นเต้นจริงๆนะครับแล้วก็เออเดี๋ยวแอดเอาเรื่องนี้มาไว้หน้าคลิปก่อนเลยดีกว่าก่อนจะไปเล่ากันต่อนะฮะคือทางด้าน Official ของ The White Lotus เนี่ยมีการมาตอบคอมเมนต์ด้วยทุกคน ซึ่งแน่นอนนะฮะเพราะว่าคอมเมนต์ที่เขามาตอบเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับน้องของเรานะฮะต้าวลิสนั่นเองนะฮะซึ่งแอดบอกเลยว่าเขาเอาตัวอ่าเขาเรียกว่าเป็น Official ของเขาเลยนะฮะเป็น The White Lotus เลยเนี่ยมาคอมเมนต์นะครับซึ่งเขาก็คอมเมนต์เอาไว้ด้วยข้อความงงๆประมาณว่าให้ลิซ่านำทางเราไปสู่ความสงบนะฮะทุกคน โอ้โหเป็นประโยคที่แอดต้องบอกเลยว่าฟังแล้วมันรู้สึกขนลุกแปลกๆนะครับทุกคนคำว่านำทางไปสู่ความสงบเนี่ย มันยังไงยังไงอยู่นะฮะมันอาจจะมีหลายความหมายก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นข้อความที่ปรากฏในทีเซอร์ด้วยนะครับทุกคนคือคำนี้เนี่ยแอดก็คิดว่านอกจากมันจะปรากฏในทีเซอร์แล้วใช่ไหมมันแอบทำให้แอดเนี่ยคิดถึงบทของหนังไปเลยทีเดียวนะฮะก็แอดเป็นคนชอบดูหนังนะครับอาจจะเวิร์นเวอร์ไปนิดนึงซึ่งประโยคนี้เนี่ยพอรวมเข้าไปกับหนังที่เป็นหนังสไตล์นี้เนี่ยแม่ก็ไม่รู้ว่าจะคิดยังไงนะฮะทุกคนก็ลองไปคิดกันดูนะครับอ่ะก็ต้องบอกว่าบทบาทของมุกนะฮะแม่น่าสนใจมากขึ้นทุกทีทุกทีนะฮะโอ้โหจากตอนแรกเนี่ยที่ปล่อยออกมาแค่ตัวแรกใช่ไหมเราก็ยังไม่ทราบชัดนะฮะว่ามุกจะเป็นอะไรยังไงใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราทราบกันชัดแล้วนะครับว่ามุกเนี่ยเป็นประมาณว่า mental health อะไรแบบนี้นะก็เป็นแบบคนที่คอยแบบ take care หรือว่าเป็นที่ปรึกษาอะไรประมาณนี้เนี่ยเกี่ยวกับหัวจิตหัวใจอะไรก็ว่ากันไปนะฮะของผู้ที่จะเข้ามาพัก The White Lotus นั่นเองนะก็น่าจะเป็นบริการสุดพิเศษที่มีให้กับแขกสุดพิเศษอะไรประมาณนั้นโอ้โหยิ่งรู้ว่าบทบาทแบบนี้ยิ่งตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าแอดเชื่อเลยนะครับว่าถึงมือลิซ่าแล้วเนี่ยน้องอ่านบทแล้วเนี่ยแอดว่าต้องไม่ธรรมดานะฮะคือแอดจะบอกว่าอาจจะดูเรียบง่ายกับตัวละครของน้องแต่ถ้าไม่ท้าทายน้องไม่เล่นแน่นอนนะครับแอดบอกเลยว่ามันต้องมีความท้าทายมากๆเลยนะฮะโอ้โหตื่นเต้นจริงๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีกระแสเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นพี่คนที่ทำชุดทำหมวกให้กับน้องเนี่ยก็ตื่นเต้นนะฮะก็ออกมาพูดเนาะก็มีคนสนใจมากมายนะครับรวมไปถึงการเปิดตัวละครใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะฮะซึ่งแอดก็แอบเล็งเห็นนะฮะว่าเอาจริงๆเนี่ยนักแสดงไทยค่อนข้างจะเยอะมากเลยทีเดียวนะครับทุกคนโอ้โหอันนี้ตื่นเต้นจริงๆนะฮะไม่รู้ว่า มันจะประมาณไหน แต่ถ้าให้แอดเดาเนี่ย ก็จำเป็นต้องใช้นักแสดงไทยค่อนข้างเยอะ เพราะว่าถ่ายทำที่ประเทศไทยด้วย เพื่อให้บรรยากาศของหนังเนี่ยมันออกมาเขาเรียกว่าสมเหตุสมผลมากที่สุดนั่นเองนะฮะทุกคน โอ้โห ตื่นเต้นไม่ไหวนะฮะ ล่าสุดก็มีตัวละครใหม่โผล่ขึ้นมานะฮะ อย่างคุณสุทธิชัยนั่นเองนะฮะ ก็มาเล่นเป็นพระนะครับ พระสงฆ์องค์เจ้านั่นเองนะฮะ แหม แอดก็แบบ เฮ้ย มีบทนี้ด้วยนะครับ ตื่นเต้นว่าไงแอดกิฟ
ไม่มีอะไรกำลังฟังแอดโป้ยลงเสียงอยู่
ตื่นเต้นไหมล่ะ
ตื่นเต้นดีเพราะว่าตัวละครโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็น้องมุกสนิทกับพี่ไก่ต๊อกแบบแปลกๆจะช่วยกันวางแผนสมรู้ร่วมคิดอะไรหรือเปล่า
เออ นั่นน่ะสิ งั้นเรามาพูดถึงพี่ไก่ต๊อกกันนิดนึงนะฮะ พี่ไก่ต๊อกเนี่ย
บอกดิเถียงกันอยู่ว่าไก่ไหนระหว่างไก่โต้งกับไก่ต๊อก
<laughs> ก็ในเว็บเขาเขียนว่าไก่ต๊อกน่าจะไม่ใช่ไก่โต้ง คิดว่าน่าจะเป็นไก่ต๊อกนะครับ พี่ไก่ต๊อกเนี่ยรับบทโดยคุณแทนนั่นเองนะครับซึ่งก็
เทมคุณเทม
เอ้า เขาชื่อคุณเทมเออ
คุณเทม
คุณเทม ขออภัยนะฮะ คุณเทมนะฮะ เล่นเป็น Security Guard นะครับ หรือว่าเป็นพี่รปภ.นั่นเอง ซึ่งจากในรูปนะฮะ จะเห็นได้อยู่ว่าเดินมากับน้องมุกเลย ไม่รู้ว่ามีแผนการอะไรหรือเปล่านะฮะ
อย่าเพิ่งนะแอดโป้ยว่าเขาจะจีบน้องมุกไหม
ไม่มั้ง
เฮ้ยไม่แน่เกินไปแล้วนะ
ไม่ได้ จีบน้องมุกไม่ได้นะฮะ อ่ะ เราไม่รู้ว่าในเรื่องจะจีบน้องมุกไหม แต่ชีวิตจริงไม่ได้แน่นอนนะฮะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าชีวิตจริงนี่ ใครก็จีบน้องมุกไม่ได
เอช บีโอ
้
โดนปิดเลยนะ
เออ เอช บี โอ อาจจะโดนปิดได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ อย่าไปถึงขั้นนั้นกันเลยนะครับ ซึ่งแน่นอน ดูจากบทที่เดินกันมาคู่แบบนี้ แอดคิดว่ามันต้องเป็นบทที่สำคัญมากๆอย่างแน่นอนเลยในหนัง ซึ่งเราได้เห็นเพียงแค่สั้นๆ แต่เราไม่รู้ว่าฉากต่อจากนี้เขาเดินไปทำอะไร เดินไปที่ไหน หรือเดินไปปกปิดความจริงอะไรบางอย่างหรือเปล่าก็ไม่ทราบ รอหาความจริงในหนังนะครับ ตอนนี้แอดไปก่อน สวัสดีครับทุกคน